มีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอพี่เนอ อย่ามัวไปเห่อแสงไฟในเมืองไม่ค่า อย่ามัวไปจ้อง ติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ไปกินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมพุงพุง อย่าลืมบ้านทุ่ง ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามส่งเอ้าร่วงเหรอเอ้าแต่อันร่วงนะคะก็ปล่อยให้ไม่เข้าออกเนาะร่วงก็ไม่เป็นไร อย่าไปหลงตามัว ไปเตอะมามัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงอาป้ามีบอกพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านมา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงมาจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอเออ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิง งามกลับมายามน้ำใจ หากพา มาได้ ก็จะให้สวยเกินโอ้ยมะเขือเทศนะคะเอาลูกโตๆนะคะมีทุกอันเลย <laughs> เท้าคุณย่า เท้านะ <laughs> เท้าเท้าเท้าว่าขอโทษขอโทษ ไม่เหมาะสม นี่นะคะบรรยากาศ ชุ่มชื้นนะคะอากาศร้อนๆมีแสลมนะเนี่ยยังร้อนเลยมะเขือนี่อร่อยอ้าวนี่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  นี่นะคะ ผักกระถินแอดย่าก็ชอบกินนะคะผักกระถินนะ พริกนะคะตอนนั้นจะตายแล้วนะต้นนี้อะค่ะ เอามาลงดินก็เลยรอดถ้าไม่ลงดินเซ็ตบกก้องด้องไปแล้วนะเนี่ย มันร้อนเกินเนาะ น้ำเย็นไม่เป็นไรลดร้อนก็ไม่เป็นไรมันร้อนไม่เท่าไหร่ <laughs> เมื่อเช้าตื่นนะคะ ตื่นแต่ไม่ลุกเนาะเมื่อคืนนอนไม่หลับถึงตีสองตีสามโน่นนะคะก็มันไม่รู้นะ แล้วมันก็ตื่นสายตื่นเต้นมากเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ทำอะไรแล้วประสบผลสำเร็จมันเป็นความสุขแล้วเราก็ตื่นเต้นกับมันนะ นี่นะคะพอก่อนเดี๋ยวไปลดทางโน้นอีกนะคะ นี่วันนะคะย้ายตู้มาเมื่อวานแล้วนะ เดี๋ยวไปเติมแก๊สและทำความสะอาดเป็นฝุ่นนะคะยังไม่เคยมาทำครัวตรงนี้เลยนะจ๊ะ นี่ห้องทำงานนะคะ ห้องทำงานเอ็ดยานะจ๊ะ เสียงมันกล้องใช่ไหมเนี่ยค่ะตั้งกล้องอยู่นู่นนะคะ <laughs> พัดลมนะคะ แอร์เคลื่อนที่นะคะแต่ไม่ค่อยใช้ในห้องก็มีแอร์นางยังไม่เปิดแอร์เก็บของด้วย <laughs> นะคะเนาะเดี๋ยวจะจัดให้สวยเลยนะคะ ถ้ามานั่งนะคะเดี๋ยวอัน ขอซื้อโต๊ะนั้นได้หรือเปล่าไม่รู้ของลูกซื้อมานั่นนะนี่นะคะคุณย่าจะมาไว้ตรงนี้เนาะนั่งทำงานมันสะดวก นู้นก็มีนะคะ เดี๋ยวให้คุณปู่สั่งโต๊ะญี่ปุ่นมาอีกนะจ๊ะ นี่นะคะเนาะชอบอะยังไม่ได้เช็ดฝุ่นเลยนะจ๊ะ เช็ดฝุ่นนี่เป็นที่นอน <laughs> เก็บไว้นะคะ นี่นะคะ นี่ใครเอ่ยนะคะรับ ผู้หญิงเก่งหรือว่าแม่ดีเด่นนะเนี่ยจำไม่ได้แล้วผู้หญิงเก่งหรือเปล่าอันนี้อันนี้แม่ดีเด่นเนาะ ท่านนายกรัตนาจงสุธามณีเป็นคนมอบนะคะ อดีตท่านสสนะคะ แล้วก็เป็นหลายอย่างที่ปรึกษานะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะอ้าวอันนี้ใครเอ่ยนะคะ นี่นะคะใครเอ่ยใครเอ่ย สาธุนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวต้องหาที่ไว้บนๆนะ นะคะ นี่นะคะ ห้องทำงานคุณเธอ ค่ะตั้งกล้องอยู่นี่หมดนี่ว่าวันนั้นนางมาทำงานที่นี่ วันนั้นเปิดพัดลมนี่แหละมันดังถ่ายคลิป นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาความ คลิป ความน่ารักของห้องทำงานด้วยใช่ไหม มาให้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับรับชม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหันรถใหม่กำ เอออันหันใจว่าเออเอามานี่แล้วลืมหันว่าเนี่ยได้มึงพอ